สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะก็เพิ่งกลับมาจากไปรับน้องไอเดียนะครับ ทุกท่านเนาะก็มาดูน้องหมูอีกนะครับ พี่น้องนี่ ไอ้ดำนะครับ อู้ นะ ได้สองตัว ตัวที่สามตาย นะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ หมูพันธุ์ เหมยซานใช่ไหม เหมยซาน นะ เอฟ ซี มัน ลูกไม่ดกนะครับเออ เนาะทุกท่าน โอ้โหแย่งกันกินนม ดูดูดู พี่น้อง ฮะ นี่ โอ้ มันหิวอีกบ่นี่ นะ <laughs> นี่ เอ้าเมื่อวานเนาะผมไป เอ่ออำเภอเต่างอยนะครับไปซื้อยาฆ่าพยาธินะฮะ โอ้ดูแล้วเนาะทุกท่านมันออกเยอะเลยนะฮะ นี่มาให้น้องหมูนะครับได้กิน นะฮะถ่ายพยาธิเนาะในแต่ละเดือนนะครับพี่น้อง พยาธิออกหมดแล้วก็อ้วนแล้วทีนี้นะฮะทุกท่านเนาะ แม่มันก็ให้กินนะพ่อมันก็ให้กิน นะครับพี่น้อง ไอ้ มีตังนี่ นะครับ ดู โอ้ตีนมันบวมเนาะ นะ ก็กำลังจะเริ่มเริ่มแล้วเนาะเริ่มคึกนะเริ่มคึกแล้ว เดี๋ยวเอาเข้าไปผสมพันธุ์นะครับ อ่า อะไรเนี่ย มันหิวป่ะนี่เอาเห็นพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับบอกว่า อย่าฆ่าน้องหมู <laughs> นะฮะฉลองแสนซับอย่าฆ่าน้องหมูเลยนะฮะไม่ไม่ได้ฆ่านะ เอฟ ซี เนาะไม่ได้หันนะครับ นี่ยังเหลือหกตัวเหมือนเดิมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวเหมือนเดิมนะ เอฟ ซี <laughs> นะ <laughs> นี่
เดี๋ยวขอน้องมาต่อให้ก่อน
อ่า <laughs> น้องมาต่อยไม่ให้ฆ่านะ เอฟ ซี อืม เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ด้วยแหละเนาะไม่ให้ฆ่านะฮะ อย่าฆ่าอย่าฆ่ามันเลยสงสารมันนะฮะ นี่ครับ อ่าชุดนี้นะ เอฟ ซี ผมไม่ขายแล้วก็ผมไม่ฆ่านะฮะทุกท่านเนาะ อ่า ก็จะเลี้ยงนะรับรองปีนี้นะฮะ เอฟ ซี มันก็ได้ลูกนะพวกนี้สี่ตัวนี่นะได้ลูกแน่นอนนะครับ อ่า ก็เลี้ยงเนาะนู่นแหละชุดต่อไปนู่นแหละเนาะถึงจะทำการขายนะครับทุกท่าน อืม เดี๋ยว เอ่อจะซื้ออิฐนะฮะ เอฟ ซี โอ้ไปที่เตางอยก็ลืมซื้ออิฐมาเนาะ อิฐบล็อกมา กั้นนะกั้นคอกอีกนะฮะ เอฟ ซี จะแยกตัวผู้ออกนะครับ โอ้วันนี้ลมแรงนะครับ เมื่อเช้านี้ก็แม่สายบุญนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอ่า <laughs> มาดูนะน้องหมูนะ อยากจะซื้อนะไอเอ่อน้ำตาลนี่คืน <laughs> เพราะว่า แม่ยายผมนี่ไปซื้อมาจากแม่สายบุญเนาะทุกท่านที่บางกดบุญนะครับ อยากจะซื้อคืนนะครับ <laughs> นี่ ไม่รู้ว่าแม่ยายจะขายหรือเปล่านะครับพี่น้อง
มันเลี้ยงลูกเป็น
เออมาเลี้ยงลูกเก่งนะ มันแพงลูกนะครับ เอฟ ซี อันนี้มันไม่ใช่หมูพันธุ์เหมยซานนะครับ ไม่รู้ว่าหมูพันธุ์อะไรนะครับพี่น้องโอ้แมงวันเยอะเนาะ นี่นี่หมูพันธุ์เหมยซานนี่ มันขี้ถี่ลูกนะครับ เอฟ ซี หมูพันธุ์นี้เนาะทุกท่าน ได้แค่สองตัว นะแบบนี้ ไม่น่าเลี้ยงนะฮะ เอฟ ซี พันธุ์นี้เนาะ อืม น่านั่นนั่นนั่นเลี้ยงลูกก็ไม่เป็น นะครับ นี่ ตัวบักใหญ่บักเอฟได้ลูก สองตัว ตัวที่สามตายนะ เอฟ ซี เอ้ย ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น นะครับ แบบนี้ต้องตกพูด <laughs> พันนี้ต้องตกพูดนะครับทุกท่าน สู้พันนี้ไม่ได้นะ เอฟ ซี อ่า หมูแคะนี่สู้สู้ของผมไม่ได้นะฮะ ถ้ามันไม่ตายนี่สิบสองตัวนะครับพี่น้อง <laughs> ฮะเออ <coughs> ถ้ามันไม่ตายนี่ เอฟ ซี เอ๋ยนะเต็มคอกแน่นอนนะครับ อืม นี่ครับพี่น้องเอ่อ ยา นะ ยาฆ่า พยาธินะครับซื้อมาไว้เนาะทุกท่านเนาะ เออ ดูดูเออ เอาว่ามันตีนบวมมันก็ มันก็มันมันหายแล้วมั้งนี่ เอาทุกท่าน นะกินยาถ่าย พยาธิแล้วเนาะน่าจะอ้วนนะ เอฟ ซี นี่ ไม่มีตังค์นี่ นะฮะทุกท่านเนาะ เออดูไส้พยาธิไส้เดือนนะฮะ ออกเยอะเลยนะครับโอ้ได้ผลได้ผลนะฮะต่อไปก็จะเริ่มอ้วนแล้วนะ อืม เดือนละครั้งนะฮะให้ให้ทาน นะ ยาถ่ายพยาธิเนาะ นี่โอ้ยไม่ใช่มันขึ้นแล้วบ่นี่เนาะโอ้ย อีปีมันแดงๆยังเนาะให้มันอีปีตัวตูนก่อน <laughs> อะ
มันหินเบมันเด็กมันนี่พูน
อืม โอ้ย พันนี้นี่ไม่น่าเอาไว้เลย นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชวนแม่ยายตกพูดเลยนี่ <laughs> โอ้ยหวานปากตรงนี้เลย <laughs> นะ <coughs> เลี้ยงลูกให้มันโตก่อนสองตัวเนาะทุกท่าน
มีเนื้อกิน
ไม่เอาไว้เลยนะฮะ
มีเนื้อลูกกินนม
เลี้ยงลูกก็ไม่เป็น นะพันนี้โอ้
นอนติ่งนม
นี่ครับพี่น้อง อ่ะขอบคุณเนาะขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เป็นห่วงนะ <laughs> ไม่อยากให้ผมนะอ่าฆ่าน้องหมูนะครับไม่ได้ฆ่านะ เอฟ ซี สงสารมันเลี้ยงยิ่งเลี้ยงยิ่งสงสารมันน่ารักน่าชังนะ อ่าเอาไว้ถ่าย อ่าเป็นคอนเทนต์เนาะ ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ชมนะครับ <laughs> อ๋อดูดูดู ดูนมมันนะ นอนทับนอนนอนโอ้ย ไม่ยอมให้ลูกกินนม แล้วมันร้องอะไรเนี่ยไอ้พวกนี้นี่
มันเยอะแล้ว
ฮะ
มันเยอะแล้ว
ร้องทำไม ให้กินแล้ว โอ้โห ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อย่างพญามันกินลงไปแล้ว
อืมอ่ะโอเคครับสงสัยกินยา <laughs> กินยาเนาะ ข้าวยาแล้วอยากอยากกินอาหารอีกนะครับ เอาเจอกันใหม่ครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ